มาเลาะป่ายามมื้อแลงพี่น้อง ดอกที่สองไข่เขียว โอ้ย แม่เล็กเฮ็ดมีดเสียมื้อเช้าพี่น้อง จ้าไม่หลงไปวางใส่ เห็ดหน้าแหล่พี่น้อง ขึ้นอีหลีพี่น้องนี่ จูม บ่เอาพี่น้อง มื้ออื่นแม่เล็กจั่งสิมาเอา ให้เพิ่นดอกใหญ่ก่อน โพนนี่เอาสองมื้อติดกัน มื้อนี้คือมื้อที่สาม เห็ดปวกกระท้อนเอาโลดพี่น้อง เข้าคู่มื้อพี่น้องเอ้ย บ่เห็น เห็ดเผิ้งสาดยังแกงได้อยู่พี่น้อง แข็งอยู่ ดอกบักใหญ่ งามแฮง ขนาดยามมื้อแลงยังบานใหญ่ขนาดนี้ ฮอดยามมื้อเช้าสิเอาได้บ่พี่น้อง ขออภัยเด้อพี่น้อง เฮ็ดมีดเสีย มื้อเช้าแม่เล็กเฮ็ดมีดเสียบ่ฮู้โต ยามมื้อแลงมาเพิ่นดันใบไม้ขึ้น เก็บยาวเลยพี่น้อง ผลของการไม่เขี่ย ถ้าแม่เล็กบ่เข้ายามมื้อแลง ยามมื้อเช้าก็สิเทาไปกว่านี้อีกพี่น้อง ใหญ่ไว เป็นเชื้อแล้วก็มี โอ้ น้อยเดียว ตองแดงเริ่มออกแล้วพี่น้อง ไข่เขียวออกเทิงโพน พี่ดอกนึงพี่น้อง สวยๆ เลย กอแดงพี่น้อง กอแดงแกงหวาน มีดอกเดียว กอแดงบ้านแม่เล็กก็มีเด้อ นี่ดอกงามๆ เลย เข้าป่ามาแป๊บเดียวพอได้แกงตัวนี่พี่น้อง ชาวบ้านเพิ่นก็เข้ามาหลายคน แม่เล็กนึกว่าเป็นบ้ามาผู้เดียว งามบ่ทั่วพี่น้อง ปลูกเห็ด กระจายเชื้อ นี่กระเดาพี่น้อง แซ่บคือกัน หน้าแหล่ ดอกกำลังแกงแซ่บเลยตัวนี้ ขมบ่หลายเด้อพี่น้อง ขาลายชนิดนี้ มีเพิ่งเดียวที่ออกหลาย ฮ่มอื่นก็ออกหม่องละดอกสองดอกพี่น้อง นาแหละ ดอกใหญ่ๆ ย่างเข้ามา ย่างมานำทางสิออกไปหารถพี่น้อง แนมเข้ามาข้างทาง พ้อเห็ดปวก มีดก็หาย ไคอยู่มีซ้อน ซ้อนขวดเห็ดเผาะบ่ได้เอาออกจากกระเป๋าพี่น้อง มีดหาย เสียมก็บ่ได้เอามา โอ้ย แข็ง แน่นปึกเลยบัดนี้ โอ้ย ไคอยู่ซ้อนแข็งอยู่พี่น้อง งามเลย มันมีแค่สองดอก ลองหาหมู่ก่อนพี่น้อง พ้อมีดละพี่น้อง อยู่หม่องจอดรถ เช้าแม่เล็กปิดคลิปอยู่นี่ น่าสิวางมีดไว้ข้างโต หยิบเอากระต่าเห็ดละไปเลยพี่น้อง บ่เอาฮอดมีด เกือบบ่แวะพี่น้อง ฮ่มทางกลับบ้าน ดอกบักใหญ่ ไข่เขียว ปิดคลิปไปแล้วพี่น้อง มาแวะฮ่มทางออก สิกลับบ้าน ได้สองดอก ปาด พี่น้องเบิ่งดอกนี้เนี่ยล่ะ เกือบแม่นบ่แวะพี่น้อง ดอกที่สาม มีแต่ดอกใหญ่ๆ ข้างทางเลยพี่น้อง ออกแบบบ่ย้าน บ่ย้านคนเหยียบ โอ้โห เจ้าของเพิ่น แบ่งขาให้เพิ่น แม่เล็กเอาแต่ดอก แบ่งกันกิน อ่ะ ได้เวลากลับบ้านพี่น้อง ปิดคลิปไปแล้วเด้นี่ แม่เล็กมาปิดคลิปใหม่อีก เพราะได้เห็ดเพิ่มมาอยู่ฮ่มทางออกนี่พี่น้อง แวะฮ่มทางออกได้เห็ดมาอีกหลายดอกนะ เกือบเต็มตา หมานเลยล่ะพี่น้อง เพราะว่าเข้าป่ามาแค่แป๊บเดียว ชั่วโมงกว่านิดๆ เข้ามายามมื้อแลง 4 โมงครึ่ง นี่กะ 5 โมงครึ่งนิดๆ พี่น้อง ชื่นชอบคลิปนี้จังใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้แม่เล็กแหน่เด้อจ้า ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกการติดตาม ขอบคุณทุกเม้นต์ ทุกกำลังใจ ขอพี่น้องอยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง บุญรักษาพาคุ้มครองเด้อจ้า พ้อกันคลิปใหม่จ้า ขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าดงเด้อจ้า มามื้อใดก็บ่ผิดหวังพี่น้อง ได้เห็ดไปแกงไปกินไปป่นทุกมื้อเลย ขอบคุณหลายๆ เด้อเจ้าค่ะ